สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง ประวัติศาสตร์ไทยฉบับสังเขปหรือ Thailand A Short History ผลงานการเขียนของเดวิด เค ไวอาด สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สอง ยังคงเป็นเนื้อหาของบทที่หนึ่ง เบื้องแรกประวัติศาสตร์ไทยไตเรามาฟังกันต่อได้เลยครับ เรื่องหมู่บ้านและเมืองของคนไทยไต ในช่วง หนึ่งพัน ปีแรกของคริสตกาลพื้นฐานชีวิตของคนไทยไต ขึ้นอยู่กับครัวเรือนทางกสิกรรมและอยู่กันเป็นครอบครัวขนาดใหญ่อย่างเรียบง่าย แต่ละครอบครัวต่างก็ผลิตแต่พอเพียงคือปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงวัวควายกับเลี้ยงสัตว์อื่นๆในบ้าน หาปลาในแม่น้ำลำธารใกล้เคียงล่าสัตว์ในป่าทอผ้าหรือไม่ก็ปั้นหม้อไห กับทำเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆครอบครัวเหล่านี้รวมกันเป็นแรงงานทำการเก็บเกี่ยวหรือไม่ก็ช่วยกันปลูกสร้างบ้านเรือนซ่อมแซมสะพาน การรวมตัวกันเช่นนี้ก็โดยมีผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่จัดรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอย่างไม่เป็นทางการทำการประสานงานและช่วยจัดการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับจัดงานพิธีกรรมร่วมกัน แต่หมู่บ้านเช่นนี้ก็หาได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่ คนไทยไตในชนบทพึ่งพาการค้าขายกันเช่นค้าเกลือหรือโลหะและต่างก็เสี่ยงภัยอย่างยิ่งในช่วงที่มีสงคราม สิ่งที่เรียกว่าเมืองนั้นเป็นหน่วยเริ่มแรกที่อยู่เหนือระดับของหมู่บ้านขึ้นไป คำว่าเมืองแปลความได้ยากเพราะหมายถึงความสัมพันธ์ทั้งในทางสังคมและทางพื้นที่ คำว่าเมืองอาจหมายถึงสถานที่ที่เป็นจุดศูนย์กลางของเครือข่ายของหมู่บ้านที่เชื่อมโยงกันหรือหมายถึงสถานที่ที่รวมหมู่บ้านเข้าด้วยกันซึ่งมีเจ้าหนึ่งตนปกครองอยู่เมืองเช่นนี้ถือกำเนิดขึ้นมาจากความสัมพันธ์ร่วมกันทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม หมู่บ้านต่างๆของคนไทยไตรวมตัวกันขึ้นเพื่อร่วมกันป้องกันตนเองทั้งนี้ภายใต้ผู้นำหรือเจ้าจากหมู่บ้านหรือครอบครัวที่มีอำนาจมากสุดและมีทรัพยากรเพียงพอที่จะจัดหาอาวุธและจัดตั้งกองทัพเพื่อเป็นการตอบแทนต่อการปกป้องคุ้มครองเช่นนี้หมู่บ้านอื่นๆก็จะตอบแทนเป็นแรงงานให้กับผู้นำหรือเจ้าแห่งหมู่บ้านนั้น หรือไม่ก็จ่ายเป็นผลิตผลของท้องถิ่น หรือไม่ก็ด้วยผลงานหัตถกรรมนี่เป็นความสัมพันธ์ที่มีประโยชน์ร่วมกันที่ในเวลาต่อๆมาก็จะเกิดผลประโยชน์ตามมา และก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่ศูนย์กลางของเมืองซึ่งเริ่มต้นจากเพียงเป็นหมู่บ้านหนึ่งอาจไม่ใหญ่โตไปกว่าหมู่บ้านรอบๆที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นและมีอำนาจมากกว่าหมู่บ้านอื่นๆการจัดระบบสังคมของคนไทยไตในพื้นที่สูงเช่นนี้อาจถือได้ว่าเป็นประโยชน์ต่อจักรวรรดิมหาอำนาจเช่นเวียดนามกับจีนที่พอใจที่จะติดต่อและมีปฏิสัมพันธ์กับเมืองเพียงสองสามเมืองมากกว่ากับหมู่บ้านที่มีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนทั้งเวียดนามและจีนต่างก็ปฏิบัติและรับรองเจ้าของคนไทยไตเหล่านั้นว่าเป็นผู้นำชุมชนไม่ว่าจะในฐานะศัตรูหรือพันธมิตรหรือผู้ส่งบรรณาการและเพื่อเป็นการตอบแทนที่เจ้าของคนไทยไตยอมรับนับถือความยิ่งใหญ่ของจีนพร้อมๆกับส่งบรรณาการให้เป็นประจำทุกปี เจ้าไทยไตเหล่านั้นก็ถูกปล่อยให้ดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ของตนในดินแดนห่างไกล ที่ในทัศนะของข้าราชสำนักจีนถือว่าเป็นชุมชนที่ไม่สลักสำคัญนักและนี่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างก็ได้ประโยชน์ร่วมกันที่ชุมชนชนบทของคนไทยไตซึ่งเริ่มจะรวมตัวกันผูกโยงกันอย่างหลวมๆในการที่จะเผชิญกับโลกภายนอกที่ใหญ่โตกว่า ยังมีโลกอีกโลกใกล้ๆกันและเป็นที่ชัดเจนว่านับตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยที่คนไทยไตเหล่านั้นหาได้อยู่อาศัยอย่างโดดเดี่ยวในดินแดนที่สูงทางตอนในไม่ การกสิกรรม ทำนาทดน้ำทำให้คนไทยไตต้องติดต่อกับผู้คนในหุบเขาที่ลาบลุ่มลงไป พร้อมๆกับติดต่อกับผู้คนบนเขาสูงขึ้นไปอีกซึ่งในพื้นที่เหล่านี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนที่หลากหลายเผ่าพันธุ์และภาษา ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเจ้านายของคนไทยไตก็ได้สถาปนาความสัมพันธ์กับกลุ่มชนใกล้เคียงเอามาเป็นทาสบ้างเอามาเป็นแรงงานบ้างเอาหัวหน้ามาเป็นเมืองขึ้นเหมือนเหมือนกับที่คนไทยไตเองก็ขึ้นต่อผู้ปกครองจีนระบบเช่นนี้มีความสำคัญทั้งในบริบทของความอยู่รอดในที่สูงในศตวรรษแรกๆและในระยะต้นๆของการที่เจ้าไทยไตในพื้นที่สูงดังกล่าว พัฒนาขีดความสามารถทางการเมืองของตน ที่จะกลายเป็นเทคนิควิทยาในการก่อร่างสร้างรัฐ โครงสร้างของเมืองของคนไทยไตในที่สูงค่อยๆพัฒนาขึ้นเมืองที่ประสบความสำเร็จก็ป้องกันตนเองไว้ได้จากเมืองข้างเคียงจากคนภูเขาและจากรัฐใหญ่ๆสามารถรักษาความสงบเรียบร้อยในอาณาบริเวณของตน และบังคับใช้ระบบยุติธรรม ทำการลงโทษคนร้ายและตัดสินคดีความข้อพิพาทระหว่างหมู่บ้านเช่นในเรื่องสิทธิเหนือที่ดินน้ำหรือการลักขโมยสัตว์เลี้ยง เมืองเหล่านี้อำนวยให้เกิดกรอบทางเศรษฐกิจทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนผลิตผลและผลิตภัณฑ์และแน่นอนเมืองก็ได้ประโยชน์จากการจ่ายภาษีอากรจากหมู่บ้านเป็นการตอบแทนต่อการรักษาไว้ซึ่งระเบียบและความมั่นคง ตระกูลผู้ปกครองเมืองเหล่านี้ได้รับการรับรองให้มีสถานะเหนือบรรดาหมู่บ้านรอบๆขึ้นไป อย่างน้อยก็อีกชั้นหนึ่ง พวกเจ้าไทยไตสร้างกลไกของการบริหารเพื่อเก็บรายได้ภาษีอากร และยุติคำฟ้องร้องทางกฎหมาย พวกเจ้าไทยไตสร้างกฎเกณฑ์ของการสืบทอดตำแหน่งของตนทำการแต่งตั้งทายาทซึ่งแม้จะไม่เสมอไป แต่ตามปกติก็คือลูกชายคนโตให้มีตำแหน่งบริหารชั้นสูงเพื่อที่ลูกชายเจ้าหนุ่มตนนั้นจะได้คุ้นเคยและควบคุมความสัมพันธ์ส่วนของตนให้เข้ากับความเป็นปึกแผ่นของเมือง เมืองของคนไทยไตเป็นกลไกในการบริหารแรงงานให้มีประสิทธิภาพในที่ซึ่งที่ดินมีจำนวนมากแต่แรงงานมีอยู่น้อยในโลกเช่นนี้ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์โลหะมีค่าหรือเมล็ดพันธุ์พืชอาจสูญหายไปในชั่วคืนด้วยการถูกโจรปล้นสะดมหรือไม่ก็จากการสงคราม ความมั่นคงความมั่งคั่งและชีวิตทั้งหมดขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ในหมู่บุคคลของตระกูลที่ทำการรักษากฎระเบียบ และแม้ว่าสังคมเมืองจะมีลำดับขั้นสูงต่ำแต่ผู้คนก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน พวกเจ้านั้นหากถูกกดดันให้ต้องเผชิญหน้าก็สามารถหันไปพึ่งพากองกำลังที่เหนือกว่าได้ แต่สำหรับชาวบ้านชาวไร่ชาวนา ทางออกคือการหลบหนีเข้าป่ารกรอบๆหรือไม่ก็ไปหาเมืองที่ต้องการแรงงานของตน ทางออกสุดขั้วสองแบบนี้มักจะมีการหลีกเลี่ยงกันและหันไปใช้การประนีประนอมกับร่วมปรองดองกันเสียมากกว่า ในช่วง หนึ่งพัน ปีแรกของยุคสมัยนี้จำนวนประชากรของกลุ่มคนไทยไต ในพื้นที่สูงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ในสภาพทางการเมืองและระบบนิเวศเช่นนั้นก็เป็นธรรมชาติที่จะมีการแพร่ขยายประชากรนี้ออกไป กระนั้นก็ตามพื้นที่ราบริมทะเลด้านตะวันออกและด้านตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ถูกควบคุมจับจองอย่างหนาแน่น โดยรัฐของชาวจีนและชาวเวียดนามที่มีทั้งอำนาจและการจัดการที่ดี ส่วนบริเวณหุบเขากับแม่น้ำบนพื้นที่สูง ทั้งทางตะวันตกกับทางตะวันตกเฉียงใต้ มีประชากรเบาบางและผู้คนก็ยังมีระบบการจัดการทางสังคมการเมืองอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคนิควิทยาที่ด้อยกว่าที่จะแข่งขันกับกลุ่มคนไทยไต ในตำนานเรื่องเล่ายุคแรกๆของคนไทยไต จะเต็มไปด้วยเรื่องราวของการเคลื่อนไหวทางการเมืองและประชากร ซึ่งลักษณะโดยทั่วๆไปก็คือ เจ้าตนหนึ่งรวบรวมผู้คนในเมืองของตน ตั้งเป็นกองทัพส่งออกไป โดยมีเหล่าเจ้าลูกชายเป็นผู้นำ พวกเจ้าลูกๆเหล่านี้ก็จะทำการพิชิต ยึดครองดินแดนที่ไกลออกไป แล้วนำเอาครัวเรือนจากเมืองเดิมของบรรพชน มาสร้างบ้านแปลงเมือง ถางป่าดงให้เป็นที่นาทำกิน ให้อยู่ใต้ปกครองของเจ้าหนุ่ม เจ้าไทยไตต้นดังกล่าวข้างต้น อาจดำเนินการรณรงค์ให้เจ้าลูกชายของตนทั้งหมด ให้แต่ละคนได้มีแว่นแคว้นของตน เพื่อช่วยเพิ่มอำนาจให้กับเจ้าเมืองพ่อไปในเวลาเดียวกัน บรรดาลูกชายอาจถูกส่งออกไปครองเมืองต่างๆตามลำดับอาวุโส ปล่อยให้ลูกชายเล็กสุด รับมรดกแว่นแคว้นของเจ้าตนพ่อ ในตอนเหนือของเวียดนามและลาว เป็นพื้นที่ในหุบเขาที่แม้จะเหมาะกับการเพาะปลูกข้าว แต่พื้นที่ก็จะเล็กและคับแคบ ถูกแยกออกจากกันด้วยภูเขาที่ยากต่อการเดินทาง ดังนั้น ศูนย์กลางทางการเมืองและประชากรของกลุ่มไทยไตนี้ จึงเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วไปทางตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ เมื่อเจ้าตนพ่อได้ตายลง พี่น้องลูกหลานก็จะรักษาแว่นแคว้นเอาไว้ได้ยาก และไม่สามารถจะป้องกันตนเอง จากการเข้าครอบครองของจีนหรือเวียดนามได้ โดยทั่วไปแล้ว เจ้าตนพ่อก็มักจะปรารถนาให้ลูกๆได้รับการสืบทอดอำนาจ อย่างที่ตนได้รับต่อๆกันมา และก็ด้วยกระบวนการเช่นนี้แหละ ที่แว่นแคว้นของคนไทยไตจะแผ่ขยายอย่างช้าๆ เข้ามายังบริเวณทางตอนเหนือของแหลมอินโดจีน ในความทรงจำพื้นบ้านนั้น การแพร่ขยายของกลุ่มคนไทยไตยุคแรกเริ่มนี้จะจดจำกันไว้เป็นตำนานเรื่องขุนบรม ซึ่งคนลาวจะเล่าขานกันต่อๆมา มีท้องเรื่องว่าในประวัติศาสตร์ยุคแรกของโลก มนุษยชาติหาเป็นอารยะไม่ ยังหยาบกระด้าง ยังโหดร้าย ยังทำการเกษตรไม่เป็น มนุษย์ไม่สำนึกบุญคุณของผีฟ้า ทำให้หัวหน้าผีเจ้าโกรธขึ้ง เลยบันดาลให้น้ำท่วมโลก มีหัวหน้าเผ่าหนีรอดไปได้เพียงสามคน ขึ้นไปยอมสยบต่อหัวหน้าผีเจ้า แล้วก็พำนักอยู่บนสวรรค์ จนกระทั่งน้ำลดลง เมื่อถึงตอนนี้ หัวหน้าเผ่าทั้งสามก็กลับลงมายังพื้นโลก นำเอาควายลงมาด้วย ให้ช่วยไถนาปลูกข้าว ในพื้นที่ราบอันกว้างใหญ่ แถบเมืองเดียนเบียนฟู เมื่อควายตายลงก็จะมีน้ำเต้าหรือฟักทองต้นมหึมา ผุดเกิดออกมาจากรูจมูกควาย มีเสียงดังอื้ออึงอยู่ในนั้น และเมื่อแทงลูกน้ำเต้าเข้าไป ก็ปรากฏมีมนุษย์ไร้บ่าออกมา กลายเป็นประชากรท่วมโลก ชาวลาวเล่ากันว่า มนุษย์ที่ออกมาจากทางรูที่ถูกแทงด้วยเหล็กร้อนเผาไฟแดงนั้นจะเป็นคนพื้นเมืองที่มีผิวพรรณดำ ส่วนที่ออกมาทางรูที่ใช้สิ่วเจาะก็คือคนลาวที่มีผิวพรรณขาวกว่า ด้วยความอุปถัมภ์ของผีเจ้า หัวหน้ากลุ่มคนไทยไตก็สั่งสอนให้คนไทยไตเท่านั้นได้รู้จักปลูกบ้านเรือนอยู่อาศัย ทำนาปลูกข้าวเป็น และประกอบพิธีกรรมอันเหมาะอันควร ประชากรก็เพิ่มขึ้นมาก จนกระทั่งจำเป็นต้องมีการปกครองกันขึ้น ดังนั้น ผีเจ้าก็ส่งลูกชาย คือขุนบลม ลงมาพร้อมผู้ติดตาม ครูบา เครื่องใช้ไม้สอยและศิลปะ เมื่อปกครองได้เจริญรุ่งเรืองเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ขุนบลมก็แต่งตั้งลูกชายทั้งเจ็ดให้ปกครองโลกของคนไทยไต ลูกคนโตไปครองหลวงพระบาง คนอื่นๆไปเชียงขวาง ละโว อยุธยา เชียงใหม่ สิบสองปันนา ในยูนนานใต้ หงสาวดี เมืองพะโคของมอญ ในพม่าตอนล่าง กับดินแดนที่น่าจะเป็นเวียดนามกลางตอนเหนือ อาจจะเป็นจังหวัดเง่อาน ตำนานฉบับหนึ่งของเชียงขวางกล่าวว่า เหตุการณ์นี้ตกอยู่ในพศ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ตำนานขุนบลม ฉายภาพสำคัญให้เห็นประวัติศาสตร์ ยุคแรกเริ่มของกลุ่มไทยไต รัฐจำนวนมากที่ตำนานนี้กล่าวถึงนั้น สถาปนาขึ้นในศตวรรษต่อจากนั้น แต่หลักฐานทางโบราณคดีก็บันทึกถึงวัฒนธรรมไทยไตไว้ก่อนหน้านั้นอีก อย่างไรก็ตาม ตำนานนี้ก็บอกเราเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในหมู่คนไทยไตที่อยู่กันกระจัดกระจาย ทั้งยังสะท้อนให้เห็นจากการค้นคว้าในหมู่วงวิชาการปัจจุบันด้วย หลักฐานทางภาษาและทางเอกสาร ชี้ให้เห็นว่าการแยกกันไป การกระจายตัวกันไปของกลุ่มคนไทยไต เกิดขึ้นระหว่างคริสตศตวรรษที่ เจ็ด ถึง สิบ หรือ สิบเอ็ด ตามแนวเส้นทางภูมิศาสตร์กับตามตำนานเรื่องนั้น เราสังเกตเห็นอีกว่า แม้ขุนบลมจะถูกกล่าวอ้างว่าลงมาสู่พื้นโลกที่แถบเมืองเดียนเบียนฟู แต่ก็หาได้มีลูกชายคนใดอยู่ครอบครองเมืองแถบนั้นไม่ และโลกของคนไทยไตบนที่สูง ซึ่งตอนนี้ก็คือเวียดนามเหนือนั้น ก็ไม่อยู่ในรายชื่อของดินแดนที่บรรดาลูกชาย ถูกส่งให้ไปปกครองเลย กลุ่มไตดำ ไตขาว ไตแดง และกลุ่มคนทำนองเดียวกันนี้ คงถูกตัดขาดจากกลุ่มคนที่มีภาษาแม่ที่เป็นลาว หรือเป็นสยามมาแต่เนิ่นนานแรกเริ่มแล้ว รวมทั้งตัดขาดจากกลุ่มภาษาฉาน ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ภาษาอาหม ภาษาลื้อ กับไตเหนือ หรือไตโยนด้วย คือในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ แปด และ สิบเอ็ด ในราวคริสตศตวรรษที่ แปด โลกของกลุ่มไทยไตได้แผ่ขยายข้ามตอนเหนือของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วได้แยกกันเป็นกลุ่มภาษาห้ากลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือ กลุ่มทางทิศเหนือที่เป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศจีน และได้วิวัฒนาการกลายเป็นบรรพชนของกลุ่มชาวจ้วงในปัจจุบัน กลุ่มที่สองยังคงเป็นกลุ่มคนไทยไตบนที่สูงในเวียดนามเหนือที่เป็นบรรพชนของไตดำ ไตขาวและไตแดง กลุ่มที่สามคือคนไทยไตที่อยู่ในท้องถิ่นระหว่างลาวตะวันออกเฉียงเหนือกับส่วนที่ติดกับเวียดนาม ซึ่งก็คือบรรพชนของไทยไตในเชียงขวาง กับคนสยามอยุธยา กลุ่มที่สี่อยู่ทางเหนือของลาวคือในแถบหลวงพระบาง กลุ่มที่ห้าสุดท้ายอยู่ไปทางทิศตะวันตกเหนือสุดของประเทศไทยและในส่วนที่เป็นลาว ยูนนานและพม่า เราจะทราบได้อย่างไรว่าคนที่พูดภาษาไทยไต ภาษาใดภาษาหนึ่งนั้นได้เคยอาศัยอยู่ในดินแดนดังกล่าวนั้นในอดีตอันไกลโพ้นหรือไม่ เรารู้ได้อย่างไรว่าอยู่ไม่ไกลไปกว่ายูนนานขึ้นไปในช่วงคริสตศตวรรษที่แปดนับตั้งแต่ขึ้นคริสตศตวรรษที่ยี่สิบใหม่ๆมีข้อถกเถียงกันว่ากลุ่มคนไทยไตเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เมื่อล่วงเข้าสู่คริสตศตวรรษที่สิบสามแล้วก่อนหน้านั้นคนไทยไตเคยเป็นประชากรของรัฐเรืองอำนาจคือน่านเจ้าในยูนนาน แต่เมื่อชนเผ่ามองโกลพิชิตยูนนานได้ในพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ก็มีข้อถกเถียงกันว่ากลุ่มไทยไตแตกกระจัดกระจายลงมาการจะจัดการกับข้อถกเถียงอันนี้กับการที่จะชี้ให้เห็นชัดถึงสภาวะแวดล้อมที่คนไทยไตยุคแรกๆพัฒนาวัฒนธรรมและสถาบันของตนขึ้นมานั้น ก็จำเป็นจะต้องกล่าวถึงปัญหาน่านเจ้าและชี้ให้เห็นถึงโลกที่กลุ่มคนไทยไต อยู่อาศัยกันในยุคสมัยที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นี้ จบ อี พี ที่สอง กลับมาติดตาม อี พี ต่อไปซึ่งจะเป็นเรื่องของน่านเจ้ากันนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ